ล่าสุดนะครับคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยนะครับว่าการแจกเงินหมื่นเฟส2สำหรับผู้สูงอายุนั้นจะโอนเงินได้ในวันที่ 27 มกราคมนี้นะครับสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นของคนที่จะได้เงินหมื่นเฟส2นะครับก็ต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเรียบร้อยแล้วมีสัญชาติไทยอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนับณวันที่ 15 กันยายน 2567 ก็คือต้องเกิดก่อนหรือในวันที่ 16 กันยายน 2507 นะครับสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปทางรัฐได้ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมเป็นต้นไปครับที่สำคัญนะครับให้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 22 มกราคมเพื่อรอรับเงินในวันที่ 27 มกราคมนะครับและที่ต้องย้ำอีกอย่างก็คือสำหรับคนที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแต่ว่านานแล้วนะฮะให้ตรวจสอบกับธนาคารให้เรียบร้อยด้วยนะครับว่าบัญชีพร้อมเพย์ดังกล่าวนั้นมีสถานะปกติหรือไม่พร้อมที่จะรับโอนเงินหรือไม่นะครับเพื่อจะได้มั่นใจว่า 27 มกราคมได้เงินหมื่นแน่นอนนะครับส่วนในกรณีที่วันที่ 27 มกราคมโอนเงินไม่สำเร็จนะครับเขาก็จะโอนซ้ำมาอีก 3 ครั้งนะครับรอบเก็บตกฮะ 28 กุมภาพันธ์ 28 มีนาคมและ 28 เมษายนครับ